เศษวัสดุจากการเกษตร แกลบ จากการสีข้าวนำมาใช้เป็นส่วนประกอบหลักของวัสดุปลูกได้ เมื่อนำมาผสมกับวัสดุอื่น ๆ เช่น ปุ๋ยคอก ดิน ซึ่งทำให้มีรูพรุน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปลูกต้นอ่อน ฟางข้าว เศษวัสดุเหลือใช้จากการเก็บเกี่ยวข้าว นำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ต่อได้
เศษไม้และวัสดุป่าไม้ เศษไม้และวัสดุป่าไม้ได้มาจากการตัดต้นไม้ หรือได้มาจากการแปรรูปไม้ โดยสามารถนำมาแปรรูปเป็นพลังงานได้ สอง วิธีดังนี้ หนึ่ง การใช้กระบวนการแก๊สซิฟิเคชันในการแปรรูปเศษไม้ให้เป็นพลังงานในรูปก๊าซเชื้อเพลิง สอง ใช้เศษไม้เผาไหม้เป็นเชื้อเพลิงในการสร้างความร้อนสำหรับใช้งานต่างๆ
เหง้ามันสำปะหลัง เหง้ามันสำปะหลังสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ โดยนำเอาเหง้ามันสำปะหลังเข้าเครื่องสับไม้แปรรูปให้มีขนาดเล็กลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร นำเข้าสู่การอบแห้งเพื่อลดความชื้น และนำเข้าสู่เตาเผาเมื่อเผาไหม้จะเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรเจน ก๊าซมีเทน ขี้เถ้า ซึ่งจะถูกดูดออกและทำความสะอาดเพื่อแยกก๊าซมีเทน คาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรเจนออกจากขี้เถ้า จะได้ซินแก๊ส และโรงงานจะนำเข้าสู่เครื่องกำเนิดไฟเพื่อใช้งานหรือส่งขายให้การไฟฟ้า
กากและเศษวัสดุจากโรงงานอุตสาหกรรม กากที่เหลือจากกระบวนการการผลิตในโรงงาน เช่น โรงงานผลิตน้ำมันปาล์มหรือน้ำตาล กากและเศษวัสดุจากโรงงานอุตสาหกรรม สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายทาง เช่น การผลิตปุ๋ยขยะอินทรีย์ สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักที่ใช้ในการเกษตร การใช้ประโยชน์จากกากและเศษวัสดุช่วยลดปริมาณขยะ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ขยะอินทรีย์ เศษอาหารและขยะที่ย่อยสลายได้ จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัย ขยะอินทรีย์มีประโยชน์หลายประการ เช่น การผลิตปุ๋ยหมัก ขยะอินทรีย์สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก ซึ่งเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพดิน เพิ่มธาตุอาหาร และส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช การลดปริมาณขยะ การลดขยะอินทรีย์ไปใช้ประโยชน์ช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องทิ้งและจัดการในพื้นที่ฝังกลบ ทำให้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม